สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน ข่าวสาร Diablo แล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกคิดไม่ออก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดต Diablo ตอนนี้ เหมือนว่า diablo immortal เขาจะเลื่อนเปิดนะครับหรือจะเชื่อ โอ้โห มันเลื่อนเปิด ซึ่งผมแบบตั้งวันรอเลยแล้วดันเลื่อนก็แอบน้อยใจนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้นะฮะ มันก็ต้องเลื่อนกันบ้างนะครับ เพราะว่าอีก 10 วันมันก็น่าจะหมด Battle Pass ของไอชุดเขียวแล้วเนาะเขาน่าจะไปรวมกับไอเซ็ต pass ใหม่กันเลย และทีนี้เขาก็น่าจะแบบเนี้ยอัปเดต Build Package Optimize การดาวน์โหลด UI ครับ ก่อนหน้าหลังอะไรเงี้ย เพราะว่าการดาวน์โหลดของมือถือไปแก้ต่างๆ Performance Optimize ของ Android เนาะ แล้วก็ PC Experience พวกอะไรเนี่ย Bug เหรอ Skill Lock ปัญหา Skill Lock แล้วก็ Auto เดิน แล้วก็ Demon โจมตีปกติเหมือนบั๊กหรืออะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็ Xbox Controller พอเสียบแล้วมันจะ delay อะไรอย่างนี้ Performance Network Optimize นะครับ Multi blah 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 อ่ะแต่เขาแจกรางวัลครับ Legendary Gear แล้วก็ 100 Scrap มาครับ Material แล้วก็ 10 Dust นะฮะ จริงๆมันก็เป็นเกียร์ Legendary นะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาก็ดีไหมก็ดีสำหรับสายฟรีนะครับ Material จริงๆ ไอ้100กับ 10 นี้ผมหาไม่เกินชั่วโมงก็ได้แล้ว <laughs> ให้มาทำไม ให้เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ ก็เลื่อนไปเปิด 7 เดือนหน้านั่นเอง อันนี้ก็ข่าวสารต่างๆนะ <laughs> ประมาณนี้ผมแปลแบบสรุปประมาณนี้นะกันนะครับ ไม่ได้แปลละเอียดมากเนาะ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ 9 19 ก็รอกันไปอีก 2 อาทิตย์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนี่ <laughs> PVP tier แบบสายเปย์ดีกว่า
I don't even know.
เดี๋ยวเราไปดู tier แบบสายเปย์ดีกว่า เขาสู้กันยังไง ดู
Today is the day I became a god.
ผมนั่งดูแล้วผมยังขำ ดูแล้วคุณดูคุณดูคุณดูดู โอ้โห
<laughs> Here they come, here they come, here they come. Oh, they got me. They're wobbling me.
มัน เกิด
They're rising up. They're rising up.
โอ้โห
They're rising up.
ดู demon เขายิงดิ โอ้โห ฆ่า44ตาย 0
44 and 7.
เกินไปปะวะ นี่ เขาเรียกว่าอะไร one tier หรอแบบ top rank อะ แต่คนนี้เขาเติมไปเยอะนะครับ คนนี้เขาเติมไป40,000 ดอลปะ40,000โอ้โหเติมหนักอยู่ แล้วลบ <laughs> เยอะไหมดูเขาขำ <laughs> เขาขำได้ใจผมจัดเลย กูชอบ ก็ <laughs> แถมนิดนึงแล้วกันอันเนี้ยคือแบบอยากให้ทุกคนไปดูนะช่องlist อะไรเนี่ย list Campbell เหรอ รวยจริง รวยจริงกับเควนซิกนายนะกับเควนซิกนายถ้าใคร เคยดูเควนซิกนายก็แนะนำครับ2ช่องนี้แจ่มเลยเควนซิกนายล่าสุดเขาเอา gem 5ดาวไป up rank เหลือจะเชื่อ 400,000 ลบตัวละครด้วยจริงๆก็อันนี้มาแบบแนะนำ ว่า PVP สุดยอดสุดยอด
This game feels so.
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วกันนะ ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับมาสรุปข้อมูลต่างๆกับ
How much?
คุณผู้ชมนะ
It's not worth it, but it's funny.
ครับผม แต่ผมขำว่า
Yeah, see, here's the thing. I don't care that much about chain
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอแนะนำร้านเติมเกมมือถือที่ดีที่สุดร้านนี้เลย 2Cheap Topup รับเติมเกมราคาถูกจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับปลอดภัยจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดราคาถูกกว่าเติมเอง 20-30% แน่นอนมีเกมให้เลือกเติมมากมายลดสูงสุด 30% ลองทักไปสอบถามกันที่เพจหรือ LINE @2Cheap Topup กันเลยครับ